วันนี้พี่บรู๊คลินมีคิวออกอีเวนต์ก็คือจะถ่ายรูปนะคะ อยู่ที่สมิติเวชเขาดีมากมีบริการคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ามาคลอดที่สมิติเวชก็คือว่าเขาถ่ายให้เลยงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการทำยังไง ไม่เป็นไรครับสุดหล่อสุดหล่อไปถ่ายรูปกันนะ เนี่ยมันจะยากตรงเนี้ยเพราะน้องร้องเก่งมาก
เดี๋ยวขออนุญาตเปิด white noise ตอนที่ถ่ายนะคะ
ได้ค่ะอ๋อ
จะลอง
เป็นเทคนิค
ใช่แล้ว
อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคใช้ white noise นะ โอ้ โฟโต้ชูตแรกของนาง นี่คือกินอิ่มแล้วเลยถ่ายได้ ถ้ากินไม่อิ่มก็คือวุ่นวาย แต่เดี๋ยวจะมีรูปที่แบบว่าลืมตาอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะคุณแม่แล้วแต่เด็กอะค่ะคือไม่เคยปลุกใครนะคะก็ยิ่ง
อ๋อไม่ปลุกมาถ่ายใช่ไหม
ไม่ปลุกค่ะไม่ปลุกเพราะว่าเขาต้องได้พักผ่อนก็คือไม่แนะนำให้ปลุก แต่ถ้าคุณแม่อยากปลุกก็เดี๋ยวเราถ่ายเสร็จแล้วจะปลุกเขาก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่พ่อแม่คนอื่นเขาก็จะเหมือนแบบโอ๊ยสงสาร
อ๋อ ปีนี้ปีเสือ นี่ก็เสือหนึ่งตัว นี่ก็เสือสองตัว โอ้ยเอ็นดู
เขา ยายก้มหน้านิดนึงแค่นั้นแค่นั้นก้มมองเขานิดนึงอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวจะถ่ายจากตรงนี้เนี่ยไม่เห็นเหนียงไม่เห็นอะไรเลยไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้ดีนะคะ
ไม่รู้ว่าจะต้องถ่ายอย่างนี้แล้วแม่ก็คือไม่สวย
ค่ะงั้นเอางี้
ก็เลยส่งตัวแทนไป
หลับตาอย่างนี้
แล้วก็เดี๋ยวอากงรอคิว เหมือนเป็นลูกตัวเอง
ตาจะอุ้มน้องแบบนี้นะคะอุ้มหันหน้าเข้าหาตัวเองนะคะ
คุณตา
มองเขานะคะหันหน้าเข้าหาตัวเองโอเค
คุณตา professional
โอเคค่ะ
เขาใส่ชุดเข้ากันเนาะสองตายายนี้เขานัดกันมาจริงๆนะ
เหมือนกันเลย
<laughs> ป๊าไม่ต้องเกรงป๊าเกรงไปหมดเลยสบายสบาย
มองที่น้องนะคะมองที่น้อง
ป๊าสบายสบายปล่อยไหลสบายสบายมันเกรงไปหมดเลย อ่ะยิ้มยิ้ม
มองหลานแล้วยิ้มนะคะมองหลานแล้วยิ้มนะคะ
ป๊า มีความสุข
ยิ้ม
ได้ได้ได้ปกติอ่ะยิ้มป๊าป๊ายิ้มมองหันมา
ได้ได้ได้ค่ะ มองกล้องนะคะอ่ะดีค่ะ
มาดามเหมืองทอง